สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในช่อง Free Mind นะครับวันนี้จะพูดถึงเรื่องความเป็น เป็นอะไรเป็นสถานะสถานะ ในการเป็นไปของแต่ละคนนะครับนะ เอ่อ จริงๆแล้วคือสถานะต่างๆใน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 สังคมหรือการความสัมพันธ์ทั้งหลายนะครับ เป็นแค่ชั่วคราวเฉยๆนะ มันคืออย่าไปยึดติดเพราะมันมันจะไม่ยืดหยุ่นต่อสถานการณ์ อันนี้เข้าใจไหม สมมตินะสมมตินะนะอย่างผมเนี่ย เป็นพ่อคนนะครับนะมีลูกสองนะครับ ลูกคนโตก็อยู่กรุงเทพนะกับแม่เขา นะครับแล้วก็ลูก อีกคนหนึ่งก็อยู่ที่นี่กับผมนะกับแฟนใหม่เนี่ยผมเนี่ย ก็ คือความเป็นพ่อเนี่ยมันเป็นแค่อุปโลกน์ ใช่ไหม อย่างเวลาเมื่อก่อนเนี่ย ลูกชายคนโตเนี่ยผมจะเลี้ยงแบบ เหมือนเพื่อนแต่ไม่ได้ เรียกไม่ได้ทรงอยู่ในความเป็นพ่อตลอดเวลา ไม่ได้ถือในความเป็นพ่ออยู่ตลอดเวลา บางทีก็เป็นเพื่อนเขาบางทีก็เป็นเพื่อนเล่นเขา แล้วบางทีก็เป็นที่ปรึกษาให้เขานะครับ บางครั้งก็เป็นพ่อแล้วแต่เขาต้องการแบบไหนนะครับ แต่เราจะไม่แต่เราจะไม่อยู่ในสถานะพ่อตลอดเวลา นึกภาพไหม หรือว่าเราจะไม่อยู่ในสถานะที่เราหวังดีต่อลูกตลอดเวลาไม่ได้นะครับ มันจะเป็นการเรียกว่าเรียกมันไปขังสภาวะอยู่นะครับนะ คือความสัมพันธ์ของแต่ ของของของผู้คนทั้งหลายต่อกันและกันเนี่ย มันมีความยืดหยุ่นมันมีความเรียกว่า มันมีพลวัตของมันนะครับ ก็คือไม่ใช่เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ตลอดเวลาเข้าใจไหม เออนะแล้วก็ถ้าอยู่เฉยๆมันไม่ต้องเป็นอะไรก็ได้ไงนะ ว่างๆให้ ดับๆให้สว่างให้ ผ่อนคลายให้แค่นั้นแหละ นะไม่ใช่โหอยู่ด้วยแล้วตึงตลอดเวลานะครับนะ คือ พ่อแม่ที่เลี้ยงลูกแล้วเสียคนบางทีมันเกิดจากตรงนี้แหละที่มันตึงไป ในความเป็นสถานะทั้งหลายความเป็นพ่อ ความเป็นแม่ความหวังดีนะ คือความหวังดีมันนำพามาได้ทั้งสิ่งที่ดีสิ่งที่ไม่ไม่ดีทั้งหมดเลย นะครับเข้าใจไหม เออนะฮะมัน มันคือหวังดีอ่ะใช่แต่บางทีผลลัพธ์ออกมาไม่ดี <laughs> เหมือนบางทีเหมือนบางทีเอ่อ เพื่อนเราเนี่ยโอ้มัน หวังดีกับเรานะแต่มันเอาแต่ คือหาเรื่องให้เราตลอดเวลา เนี่ยมันเรียกว่ามันเหมือนกับเป็นเจ้ากรรมนายเวรที่แอบแฝงมาในรูปแบบของเพื่อนอะไรก็แล้วแต่นะครับ มันจะเป็นอย่างนี้นะ ก็คือ ถ้าคุณอยากให้ความสัมพันธ์ของผู้คนกับผู้คนทั้งหลายเนี่ย มันไม่ตึงกันไปคุณก็ไม่ต้องเป็นอะไรก็ได้นะ ว่างๆไว้เออเข้าใจไหม กับลูกเหมือนกันไม่ใช่ไป กูเป็นพ่อมึงกูเป็นพ่อมึงไม่ได้ นะมันต้องคลายๆคลายๆเขาอยากให้เป็นอะไรแล้วก็เป็นนะเป็นที่ปรึกษาเป็นเพื่อนอย่างเงี้ยนะ เออเข้าใจไหม อย่างลูกชายผมเนี่ยคือมีอะไรเขาจะบอกผมก่อนนะครับ คือไม่ไม่ค่อยปิดเพราะว่า คือผมเปิดเนี่ยผมไม่ผมไม่ไปตัดสินอะไรเขานะครับนะ ต้องเข้าใจเขาในตามสถานการณ์ที่เขาเป็น นะครับแล้วคือถ้ามันจะมีความผิดพลาดก็แล้วเลย นะโอ้โหสี่ต่อกันแล้วก็แล้วเลยนะ มันจะไม่ตึงเครียดนะครับอย่างแม่ผมเนี่ย เลี้ยงผมมาแบบ ประมาณว่าเหมือนเหมือนเอ่อ เหมือนว่าวลอยอยู่กลางฟ้านะมีเชือกเส้นเดียวเล็กๆนะ นั่นแหละแค่ประคองแล้วก็เราก็เล่นลมนะครับ นะสุดท้ายแล้วเนี่ย ผมก็ไม่เคยไปห่างแกนะ แม่ผมเนี่ยนะยกเว้นแต่ตอนเออตอนวิบากหลังๆช่วงหลังๆก็คือ ทั้งวิบากทั้งอะไรมันมันดึง ทำให้ห่างกันไปแต่ก็ไม่เป็นไร นะเพราะว่ามันเป็นเรื่องวิบาก แต่แล้วก็เหมือนเดิมอ่ะผมก็เมื่อก่อนตอนแม่ผมมีชีวิตอยู่ผมก็คุยกับแม่ทุกวันโทรคุยอะไรเงี้ยนะ เออนั่นแหละพอตายลงตอนนี้ก็ส่งมาอยู่นู่นละดาวดึงแล้ว เรียบร้อยนะครับ เนี่ยคือความสัมพันธ์น่ะถ้ามันยืดหยุ่นนะเราไปไปคาดหวังตั้งเอาใส่กันและกัน คือความคาดหวังตั้งเอาใส่กันและกันเนี่ยเหมือนเหมือนการบีบคออ่ะเข้าใจไหม ถึงแม้ว่าคุณจะหวังดีก็ตามนะ แต่ว่าคือ อีกฝ่ายหนึ่งก็อาจจะรู้สึกว่าเหมือนคุณไปบีบคอเขานะครับเขาไม่ได้อยากได้ แบบนั้นแบบนี้แบบที่คุณอยากให้ นะก็คืออย่าไปเค้นขยอนะครับ นะให้คลายไว้แล้วเดี๋ยวเขาจะไม่ไปไกลหรอกไอ้นี้ นี่ไอ้นี่คือลักษณะของการเลี้ยงลูกนะที่ผมสัมผัสมาเอ่อที่ที่ผ่านมานะ ลูกชายลูกชายผมหรือว่าอะไรก็ตาม เขาไม่เคยคือความรู้สึกก็ไม่เคยห่างผมนะครับนะถึงแม้ว่าตอนนี้ตัวจะห่างกันนะแต่ว่า มีอะไรก็โทรมาคุย อย่างเงี้ยนะ ได้ไหม อืมคลายๆอย่าไปจริงจังในความเป็นมากคนเป็นครูเงี้ย เป็นครูตลอดเวลาไม่ได้คุณเป็นที่ปรึกษาให้เด็กบ้าง นะ บางครั้งก็เป็นพ่อเป็นแม่เขาบ้าง <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะวันนี้ก็เป็นเพื่อนเขาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะเออ อย่าไปทรงในความเป็นในหน้าที่อะไรมากมาย นะมันตึงไป นะแล้วก็มันก็ เรียกว่า วิบากมันระบายมันไม่ระบายถ่ายเทนะ สิ่งต่างๆทั้งหลายความสัมพันธ์ทั้งหลายมันไม่ยืดหยุ่น นะครับก็เกิดความตึงเครียดไปหมด นะ นี่ก็ฝากไว้นะครับจะได้ใช้ชีวิตกันแบบไม่ต้องตึงมากนะ เป็นในสิ่งที่ ควรจะเป็นก็ชั่วคราว นะครับสถานะตำแหน่งหน้าที่อะไรทั้งหลายชั่วคราวทั้งหมดเลยหัวโขน นะครับคุณอย่าจริงจังเกิน นะเออหัวโขนเนี่ยทั้งหมดเลย นะครับ โอเคนะฝากไว้เท่านี้นะแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ตอนหน้านะครับสวัสดีครับ